กับแฟนๆแล้วเป็นยังไงบ้างแต่ละคน
ยังไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
ครับสำหรับผมก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยครับ เพราะว่านี่ก็เป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกของพวกเรา Gen 3ครับ
ใช่ครับ
ก็พวกเราได้
เราก็ฝึกฝน
ทำการฝึกฝนมา
เต็มที่แล้วใช่
แล้วก็ให้100%
ใช่
ให้100%กับอีก10%ด้วย เพราะว่าเราก็ให้ทุ่มสุดตัวกับโชว์นี้ครับเพราะว่าเป็นโชว์ของเรา
ขอตัวแทนแต่ละ gen
อ่ะได้
ครับผมก็เป็นคอนเสิร์ตที่ใหญ่มากๆสำหรับพวกเราครับแล้วก็เตรียมตัวมาแบบหนักมากๆครับแล้วก็ได้ทำอะไรหลายอย่างทั้งที่ถนัดแล้วก็ไม่ถนัดแต่ว่าก็ได้พัฒนาฝีมือเพื่อที่จะมาโชว์วันนี้ให้ออกมาให้ดีที่สุดครับผมก็ตื่นเต้นมากๆครับพวกเราตื่นเต้นมากแล้วก็ได้โชว์ที่นี่ด้วยแบบสถานที่ที่ใหญ่มากๆสำหรับพวกเรา เนาะก็ตื่นเต้นฮะตื่นเต้นจริง
ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับ ตอนนี้แบบใจเต้น ตุบตับเลยไม่ถึงแม้ว่าผมจะแบบอาจจะมีคอนเสิร์ตมาบ้างแล้วครับ แต่ว่าครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ขึ้นที่ Impact ด้วยครับก็รู้สึกว่ามันเป็นสถานที่ที่ใหญ่ ใหญ่แล้วก็เป็นคอนเสิร์ตที่นาน ที่สุดในชีวิตแล้วครับ คิดว่า DMD Land 2 ครั้งนี้เป็นคอนเสิร์ตที่ยาวมากๆ มาราธอนมากๆเลยครับ
แล้วพี่ออฟล่ะคะ
ก็ในแง่ภาพรวมละกันก็ตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าเป็นการรวมทีมที่เยอะที่สุดตั้งแต่เราเคยทำมาเหมือนกันครับเพราะว่าหลายโชว์เราก็ใช้หลายทีมมากๆครับก็พยายามหาทีมที่เขามีประสบการณ์แล้วก็มีฝีมือมารวมตัวกันเยอะที่สุดครับ แล้วก็ น้องๆโชว์เยอะมาก เมื่อวาน run through ผมว่าตกใจว่าแบบโหมันขนาดนี้เลยเหรอโชว์ของเรา <laughs> ตอนแรกคิดภาพไว้ก็ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ครับแต่พอมารวมเป็นก้อนแล้วอะรู้สึกว่าโหมันเยอะมากจริงๆครับมันหลากหลายกว่าที่คิดนะครับ ก็คิดว่าทุกคนน่าจะชอบครับ แล้วก็ตัวน้องเองก็ตั้งใจฝึกฝนแบบเยอะมากๆแบบซ้อมกันแบบ เขาเรียกว่าหนักหน่วงเนาะหนักหน่วงมากๆครับ
กี่ชั่วโมงคะเนี่ย
ผมไม่กล้าการันตีว่ากี่ชั่วโมง แต่คิดว่า
เที่ยงคืนจบไหมคะ
เที่ยงคืนน่าจะจบอยู่ครับ
ถ้ายังไม่จบนี่เราจะเล่น8 ชั่วโมงเลยนะ
แต่ว่า
ก็คือใส่บาตรพร้อมพัก
เอามีสิทธิ์นะ
มีสิทธิ์ ผมว่าถ้าป๊อปปี้ไม่พูดมากก็ไม่น่านาน
พาดพิงนะพาดพิง
พาดพิง
ครับ
แต่จริงใช้ระยะเวลาการซ้อมก็ค่อนข้าง
ก็น่าจะเป็นคอนที่ใช้เวลาซ้อมนาน มาก ๆ เหมือนกัน น่าจะไม่รู้มากที่สุดไหมแต่ว่าจริงๆทุกคอนเราก็มีเวลาในการซ้อมนะแต่คอนเนี้ยด้วยความที่หลากหลายทีม น้องๆก็คือจะกระจายกันไปซ้อมในช่วงต้นแล้วก็คือแบบเขาเรียกว่ามีความแบบว่า เขาเรียกว่านะจะสู้กันแต่ไม่ได้สู้ในแง่ลบนะครับ สู้กันทำโชว์ให้มันออกมาดีครับเพื่อแบบกับไรก็คนดูเนี่ยนะครับ
แล้วแบ่งเวลากันยังไงเพราะว่าฝั่งนี้ก็งานเยอะฝั่งนี้ก็มีถ่ายในพื้นที่เนาะ
ครับอ่ะของผมก่อนละกันครับ ก็ที่ผ่านมาก็มีการไปซ้อมหลายที่ครับ เพราะว่าแต่ละโชว์ก็คือไม่ได้มีแค่โชว์เดี่ยว หรือว่าโชว์กับเฮียหรือว่าอะไรนะครับ คือมี collab กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในดูมันดิคนอื่นๆด้วยครับ ก็เลยต้องแยกไปซ้อมบ้าง ส่วนเรื่องแบ่งเวลาก็ทางค่ายก็รับงานน้อยลงครับใช่เพื่อให้มีเวลาซ้อมมากขึ้น
อยากรู้ถึงความพิเศษดีกว่าว่าแต่ละ land น่าจะมีความพิเศษที่แตกต่างกันไปเนาะ
แตกต่างกันไปครับเพราะว่าเหมือนตอนที่เราทำ DMD Land 1นะครับที่จัดที่ธันเดอร์โดมนะครับตอนนั้นก็กระแสตอบรับค่อนข้างดี มันก็เหมือนเป็นโจทย์อีกระดับหนึ่งว่าทำยังไงให้มันดีกว่าเดิม หลากหลายกว่าเดิมครับแน่นอนว่าโชว์น้องๆแต่ละคนน่ะก็คือ <laughs> เขาเรียกว่า up scale ขึ้นมาแบบอีกเท่าหนึ่งเลยเนาะอีกเท่าตัวในแต่ละโชว์เลยครับแล้ว หลากหลายเพราะอย่างนี้ผมบอกว่ามันหลากหลายโชว์มาก บางโชว์ก็คิดว่าคนไม่ได้คาดคิดว่าน้องจะมา แสดงแบบนี้เพื่อความแบบนี้ ก็อยากให้ทุกคนรอดูครับ
มี spoil ได้ไหมคะในแต่ละ part ของแต่ละคน
ให้แต่ละคนพูดนิดนึงดีกว่าน้ำจิ้ม แต่ว่า spoil ไหมอยากเรื่องดีกว่า
แต่ว่าพี่อาร์บอกได้ว่าขนลุก
คนลุก
อยาก
แต่ละคน
พี่ซี spoil ก่อน
เอาซีจัดเลยซี
เดี๋ยวหยิกไว้เดี๋ยวหยิกไว้
หมดเลยนะ
อ๋อพี่ซีนิดเดียวนะนิดเดียว
ก็มี เพลงเพลงหนึ่งครับผมสานฝันผมครับ
อันนี้เอาไว้
ใครสานฝัน
อ้าวก็ต้องแดนเราสิ
อ่า
ก็เดี๋ยวไปเจอกันกับความอันตราย ที่ ไม่อันตราย
ฮะ
อันตรายต่อใจ
อันตรายแบบนุ่มนวล
อ่า
แต่ ไม่ค่อยนุ่ม
ไม่ค่อยนุ่มเท่าไหร่
ของพี่ด้วยครับ
ครับ เอาเหมือนกับเฮียเลยครับ เพราะว่าเราอยู่ land เดียวกันครับ
ครับผมของผมเป็น Full Moon Land นะครับผมก็ พระจันทร์เต็มดวงนี้มีไม่บ่อยนะครับผมถ้ามีก็แสดงว่าเป็นคืนที่พิเศษแน่นอนครับ ก็จะ มี เพลงมีทั้งความถนัดและความไม่ถนัดครับผสมผสานเข้าด้วยกันเขาทำออกมาได้ ค่อนข้างพอใจครับแล้วก็อยากให้ทุกคนชอบครับผมก็ทำให้เต็มที่แน่นอน แต่ว่าไม่รู้จะ spoil ยังไงดีแต่ว่าสนุกแน่นอนครับบอกเลยว่านั่งไม่ติดเก้าอี้ครับ เพราะว่า เอาออก
ว้าว
ก็ส่งมาเร็วผมไม่ทันกัน
เจมส์ศุความร้อนแรงนี้
ส่วน land ของผมก็คือเป็น Inferno Land ครับเป็น land เกี่ยวกับแบบว่าแบบนรกนู่นนี่นั่นแบบความร้อนแรงความแบบเอาง่ายๆคือแบบว่าเป็น land ที่แบบมีคอนเซ็ปต์ที่ชัดมากคือเมืองคนบาป จริงครับจริงใช่ครับก็จะทำให้ทุกคนก็คือ พูดตรงๆเลยว่าโชว์ของแต่ละโชว์รวมถึงโชว์ของเราด้วยสะใจแน่นอนครับ เตรียมยาดมมาด้วยนะ
แสดงว่าชุดต้องแบบ ชัดเจนค่ะ
คือแบบคือเดี๋ยวรอดูเลย
เออ อ่ะ
ถึงก็ตอบไม่ถูกครับ
ตอบไม่ถูกจริง
Gen 3บ้าง
พวกเราก็จะเป็นในธีมของ Paradise Land นะครับก็จะเป็น land แห่งความสุขความสดใส เพราะว่าพวกเรานั้นเป็น Gen 3ครับเป็นเด็กใหม่
ใช่
ก็เลยต้องโชว์ศักยภาพของพวกเรานะครับ
แต่รู้สึกว่าจะมีความอันตรายอยู่ เหมือนกัน
ไม่อันตราย
อันตรายในความน่ารัก
อันตรายต่อหัวใจ
ตี๋ตี๋ว่าไง
ถือว่าเป็นโชว์ที่แบบแจกความสดใสได้ดีครับ เพราะว่ามันเป็นโชว์หนึ่งที่ ทุกคนอาจจะคาดไม่ถึงเลยว่าเราจะหยิบเพลงนี้มาโชว์เลยใช่
พร้อมเต็มครับพร้อมเต็ม
ไม่มีครับ อย่ามีเลย
ไม่แน่นะ
ร้องเพลงไหมล่ะเราร้องเพลง
costume นะคะ
โอ้ว่า costume คือหลากหลายมาก คือแบบชุดนี่คือเปลี่ยนกัน คนละกี่ชุดได้เยอะมากครับ อยากให้รอดูเลยก็เป็นอีกหนึ่งเขาเรียกว่าอีกหนึ่งจุดที่อยากให้ทุกคนรอดูครับ เพราะว่าก็ด้วยความที่มันมีหลาย land ด้วยดังนั้นน่ะธีมมันก็จะเยอะมากๆครับ ก็ขอบคุณทางสไตลิสต์ด้วยน่าจะทำการบ้านหนักมากเหมือนกัน
ชุดสวยจริงๆครับชุดสวยมาก
เพราะว่าเห็นหางแบบ
ใช่ ก็แน่นอนเนาะเราจัด Impact แล้วก็แบบว่าเราก็ต้องทำให้มัน Impact ต่อคนดูเหมือนกัน มันก็ค่อนข้างใหญ่ครับ เราเข้าไปเรายังตกใจเลยว่าทำไมเวทีเราใหญ่ขนาดนี้ <laughs> ครับ แล้วก็ production ก็คิดว่าทุกคนแบบว่าน่าจะแบบว่าถ้าเกิดมาคอนเสิร์ตของดูมันดิก็น่าจะแบบพอเดาได้ว่าเราก็แบบว่า <laughs> จัดเต็มเท่าที่เราทำได้ครับ
อย่างวันนี้ก็
พี่สิงห์
ได้ครับ
ครับ
อ่ะอย่างวันนี้ก็ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์แต่ยังไม่ได้เริ่มคอนเสิร์ตเลย
อันนี้ต้องขอบคุณแฟนๆด้วยเนาะ
ใช่
วันนี้เราจะครองอันดับหนึ่งไป ยาวๆเลย
หวังว่าอย่างนั้นฮะอยากให้ครองอันดับหนึ่งไปทั้งวันเลย จริงๆต้องขอบคุณแฟนๆมากๆที่แบบว่ามา support เราครับผมไม่ว่าจะเป็น Gen 1 Gen 2 Gen 3หรือว่าป้ายโปรเจกต์ของ inter fan หรือคนไทยที่อยู่แบบตามรอบนอกหรือว่าของขวัญต่างๆที่มาให้กำลังใจเราในวันนี้นะครับผมก็อยากให้ทุกคน สนุกไปกับพวกเราแล้วก็ยิ้มแย้มแล้วก็เก็บเป็นความทรงจำใหม่ ครับผมแล้วก็ happy ไปด้วยกัน
ทางหน้าจอหน้างานเลย ผมเองแบบดูน้องซ้อมอ่ะ อันนี้แบบว่าพูดตรงๆนะแบบ แอบน้ำตาคลอบางโชว์ด้วย ผมรู้สึกว่าบางโชว์แบบน้องถ่ายทอดดีมาก บอกไม่ได้ แต่น้องบางคนอย่างเงี้ยเหมือนเรารู้ว่าแต่ก่อนเขาอาจจะแบบว่าความสามารถเขาอาจจะยังไม่ได้เยอะมาก แต่พอมาตรงเนี้ยเราเห็นเลยว่า พอความตั้งใจจะทำให้เขาอะ ดีขึ้นมาแบบให้เห็นชัดเลย หรือแบบน้องบางคนที่เก่งอยู่แล้วก็เก่งขึ้นอีก เราก็รู้สึกว่าโหการทำคอนเสิร์ตเนี่ยมันไม่ได้แค่ว่า ทำเพื่อโชว์ให้คนอย่างเดียวเนาะแบบว่าน้องเองก็ได้พัฒนาศักยภาพเพื่อที่จะแบบว่าสามารถถ่ายทอดความสุขในอนาคตต่อไปให้ทุกคนได้อีกเช่นกัน
และอย่าง ของเราเองแล้วเราเต็มที่นะจัดเต็มเตรียมพร้อมนะเราคาดหวังอะไรจากแฟนๆบ้างคะระหว่างการโชว์
ก็
แฟนๆทำอะไรบ้าง
ก็จริง ไม่จะพูดหรอ
ก็
เรียกหน้ารอ
ก็เราทำมาเต็มที่ทุกอย่างเนี่ยเรา วางแผนมาอย่าง เยอะมากๆอย่างเงี้ยครับก็อยากให้แฟนๆได้รับสิ่งที่เราต้องการที่เราจะมอบให้ครับได้รับความสุขได้รับความสนุกได้รับความประทับใจกลับไปครับผมได้แบบว่ากลับไปแล้วยังอยากให้พูดถึงคอนเสิร์ตเราต่อว่าแบบเฮ้ยตรงนี้นะดีอยากชอบตรงนี้ชอบคอนเสิร์ตนี้ชอบ land นี้จังเลยอะไรเงี้ยแล้วก็อยากให้ เข้าถึงความตั้งใจของเราที่เราตั้งใจที่จะถ่ายทอดให้กับทุกคน
จริงๆผมแอบ มีตอบ
ฮะ
มีตอบ
ก็ฝากแฟนๆนะครับผมเล่นเทรนด์ทวิตเตอร์นะเดี๋ยวเราเข้าไปดูครับ
ครับผม
X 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 แล้ว
X ครับ X
ใช่จริงๆผมแบบเห็นหลายโชว์ครับผม เพราะว่าบางทีเราซ้อมแยกกันเพิ่งมาเห็นแต่ละโชว์ของแต่ละ gen เนี่ยจริง ๆ เมื่อวานครับผมในมุมมองส่วนตัวเรารู้สึกว่า อย่างที่พี่อ๊อฟบอกน้องๆมีแบบว่ามีการพัฒนาหรือว่ามีการตั้งใจมาก เรารู้สึกว่าคอนเสิร์ตเนี้ยมันเป็นคอนเสิร์ตของบ้านเราหรือว่าครอบครัวดูมันดีจริงๆ มันจะมีแบบหลายรสชาติมากๆมันจะมีดีบ้างไม่ดีบ้างแต่สำหรับผมว่าเห็นเมื่อวานด้วยความตั้งใจของแต่ละคนแล้วมันแบบว่า แบบแต่ละคนเราตั้งใจแล้วทำโชว์ออกมาให้ดีที่สุดนะครับผม เลยก็บอกน้องๆไปว่าไม่ต้องกลัวไม่ต้องกดดัน ถ้ามันผิดพลาดมันก็สนุกพยายามมีความสุขเข้าไว้
ครับ ส่วนระหว่างการโชว์ก็จริงๆ อยากให้แฟนๆ enjoy ไปกับพวกเราเลยครับ ไม่ว่าพวกเราจะ ร้องสนุกหรือว่าขอเสียงเชียร์ขนาดไหนก็อยากให้แฟนๆ มีการตอบรับด้วยครับ แบบสมมุติเราให้ทุกคนลุกขึ้นมาเต้น ก็อยากจะให้ลุกขึ้นมาเต้นกันครับ
ใช่กับทุกโชว์เลยจริงๆเพราะว่าเสียงกรี๊ดหรือว่าเสียงแบบว่า interact ของแฟนคลับเนี่ยมันเป็นกำลังใจของเราจริงนะเมื่อวานแบบ run แบบนิดนึงแบบไม่มีคนดูแต่ก็เข้าใจแหละว่ามีคนดูมันจะ impact มากกว่านี้ก็อยากให้ทุกคนแบบ enjoy กับทุกโชว์กับ DMD Land
ก็เพราะว่าแบบว่าถ้าเกิดสมมติว่าแบบมีอารมณ์ร่วมกันด้วยอะไรเงี้ยมันก็จะยิ่งทำให้เราแบบยิ่งมี energy พุ่งด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็รู้สึกมีความสุขถ้าเราเห็นทุกคนแบบมีความสุขกับโชว์ที่เราส่งทอดออกไปด้วยอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนแบบ enjoy ครับผมทั้งทีมหน้างานและทีมหน้าจอด้วย
ก็อยากให้แฟนๆนะครับร่วม enjoy แล้วก็ร่วมสนุกกับเราครับเพราะว่าถ้าแฟนๆสนุกพวกเราก็จะสนุกด้วยครับ
ใช่ยังซื้อบัตรได้อยู่ใช่ไหมโทมัส
ยังซื้อบัตรได้อยู่ครับแล้วก็ขอเพิ่มอีก
สตรีมมิ่งยังได้อยู่สตรีมมิ่งคือขายตลอดไม่น่าจะถึงวันพรุ่งนี้ด้วยซ้ำนะครับ คือแบบว่าใครที่ ดูแล้วก็ย้อนหลังซื้อได้
ครับ
ผม
มุมกล้องสวยมากทุกคน
เนี่ยเดี๋ยวผมกะว่าจะซื้อบัตรสตรีมมิ่ง
จริงปะ
ใช่ผมเก็บไว้ดูใช่ใช่คือผมเก็บไว้ดูด้วยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าตอนที่เราไป run through เมื่อวานนี้ก็คือแบบพอได้เห็นมุมกล้องแบบของพี่ที
อุ๊ยสวยมาก
มันรู้สึกแบบ
สวยมาก
มันดูยิ่งใหญ่เนาะมันดูแบบ
แล้วก็จอก็ชัดมาก น่าจะเป็น เวทีที่จอชัดที่สุดในชีวิตที่เราโชว์แล้ว
โอ้ยเราก็อวยกันเก่งนะ ใช่ครับ
ชัดจริง
ใช่ใช่แต่ชัดจริง
ที่ผ่านมาหลายๆวันที่เราแบบซ้อมกันนะเห็นแบบว่ามีเพลงที่ให้แฟนๆที่มาให้กำลังใจอะไรเงี้ยได้อ่านบ้างไหม
อ่าน
อ่าน
ครับ
ใจอะไรบ้าง
แต่บางคนก็เดาถูกว่าเฮ้ยรู้ได้ไงวะเนี่ย เดาโชว์ไงเดาถูก
เฮ้ยเราจะ spoil กันนะ
ไม่ได้ spoil เลย
ผมยังเงียบเลยเพราะว่า
ไม่ก็แค่เดาถูกแต่ก็ไม่ได้ spoil ว่าพี่ออฟโอ
ปีใหม่ปีใหม่คนใหม่อ่ะ
นี่อยากถามใน part ของวันนี้คอนเสิร์ตแล้ว part 6 7ค่ะผลงานของแต่ละคนมีอะไรให้แบบแฟนๆได้อัปเดตได้ติดตามกันบ้าง
ในปีนี้ใช่ไหมครับ อ๋อ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นเนาะ เดี๋ยวก็ตอนนี้เราก็เร่งถ่าย Zomvivor ที่อันนี้ก็คือเล่นเล่นพร้อมกันแบบหลายคนมากครับ แล้วก็ร่วมกับนักแสดงท่านที่มากประสบการณ์ท่านอื่นด้วยครับ ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามเดี๋ยวจะบอกว่าเป็นการถ่ายทำที่โหดมากนะครับ หลังจบคอนน้องๆ ก็น่าจะเข้าไปสู่กระบวนการที่โหดมากกว่าเดิมในการเล่นซีรีส์เรื่องนี้ <laughs> ก็ฝากทุกคนให้กำลังใจด้วยครับ แล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นที่เราได้ประกาศ line up ไปเนาะ ก็อยากให้ทุกคนติดตาม แล้วก็ คาดว่าน่าจะมี line up ที่จะเปิดตัวอีกในปีนี้ ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามว่าจะเป็นช่วงไหนครับ ก็น่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ ทุกคนเช่นกัน แล้วก็นี่ฝาก DMD Friendship ด้วยครับ ก็ ฝากติดตามเด็กใหม่ด้วย เพราะว่าก็กำลังเข้มข้น พรุ่งนี้ก็จะเป็น EP ที่ 4 ครับ ก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆครับ ก็มีอยู่ 6 EP เนาะ ก็จะได้บทสรุปตอนนั้นครับว่าแบบจะเป็นยังไงครับ แล้วก็ซีรีส์ของน้องๆของแต่ละคนที่ได้เคยประกาศไปแล้วก็ฝากติดตามด้วยครับ มีอะไรเซอร์ไพรส์แน่นอน
อ่ะ
ครับ
อีกนิดนึงเนาะขอมีแฟนๆอินเตอร์มาชมด้วยเนาะฝากแฟนอินเตอร์นิดนึงค่ะสำหรับวันนี้
อ่ะ
We would like to say that thank you and
พูดดังๆลูก
ได้
อ๋อครับ
ตรงนี้ไหม
นิดนึงนะครับ
เสียงดังนิดนึงครับ
นะครับ We would like to say thank you and we are very grateful for you guys for your support and for you guys for being here, whether we see you always, and we really want to make this show the best show that we've ever made. We have put a lot of effort into these shows, and also there are also many varieties and also many creative inputs and outputs that we can guarantee to make this show a very fun and exciting moments for you guys. We hope that you have fun and let's enjoy the show.
ครับก็今天我们非常感谢大家的支持，然后非常感谢大家来参加我们的演唱会ครับ。今天我们希望大家会玩得很开心，谢谢。
ครับ เอาเลย ครับก็ ฝากพวกเราทั้ง 21 คนกับคอนเสิร์ต DMD Land ด้วยนะครับผม เพราะว่าโชว์ครั้งนี้จะเป็นโชว์ครั้งแรกในชีวิตของ 21 ชีวิตในบ้านนะครับผมก็อยากให้ทุกคนมาจอยแล้วก็มาสนุกกับโชว์ครับผมแล้วก็ ข้างหน้ามีรูปถ่ายนะครับผมสามารถอุดหนุนได้นะครับ เพื่อเอาไปสนับสนุนผลงานเด็กในค่ายต่อไปนะครับ
ครับมาไม่ทันก็ออนไลน์ได้ครับ
ครับ
ยังได้
มีซันด้วยครับผม
ใช่
นี่แหละจะเข้าอันนี้แหละ
แล้วก็อย่างที่ซีบอกอย่างที่ซี-นุนิวบอกครับว่าวันนี้โชว์พวกเราทำเต็มที่แหละ มันก็ มีการแสดงที่เยอะมากยาวนานมาก อาจจะแบบว่าไม่แน่ใจว่ามีอาจจะแบบไม่รู้ว่า perfect เต็มร้อยไหม แต่สุดท้ายที่สุดแล้วทุกคนตั้งใจมาก ก็หวังว่าความสุขที่พวกเราตั้งใจมอบให้จะถึงทุกคนนะครับ
สุดท้ายที่อยากให้พูดชื่อคอนเสิร์ตใช่ไหมแล้วก็บอกว่าเราไปดูกันครับ
แล้วไปดูกันครับ
Wonderland คอนเสิร์ต Wonderland Show
อันเนี้ยผมขออนุญาตให้พี่แต่น้องได้ไหมครับ
ไม่ได้ อยู่ด้วยกันที่อยู่ด้วย
ผู้บริหารผู้บริหาร
โอเคโอเคอยู่ด้วยกันแล้วแบบ
ผมโดนจ้างมา
ไปดูกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
ได้
โอเค
โอเค
เจ
โอเค3 2 1 DMD Land 2 Concert อยู่คนเดียวด้วย
DMD Land 2
DMD Land
2 Concert แล้วมาดูกันครับ
โอเค
ไปสนุกกันนะครับไปสนุกกันครับ
ไปสนุกกันครับ
แล้วมาสนุกกันครับ
แล้วมาสนุก
โอเคมา
แล้วมาสนุกกันครับ
โอเค5 4 3 2
DMD Land 2 Concert แล้วมาสนุกกันครับ
Welcome to Star Society.